เก่าเห็นไหมสนิมเขียวคราบคาร์บอนไม่มีเพราะอะไรเพราะน้ำยาใช้น้ำยาไงกรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริกไงเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมใช้กรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริกอันนี้อันตรายนะฮะ กรดเนี้ยอันตรายสำหรับคนทำนะคนทำก็อันตรายผมถามน้องนะน้องที่ผมบอกว่าสามารถปลอมแปลงพระได้เลยฮะน้องบอกอันตรายพี่ทำอย่างเงี้ยมันเป็นเคมีไงนึกออกไหม เคมีเหมือนคุณฉีดยาฆ่าหญ้าสมัยก่อนนะนึกออกไหมพออายุมากอ่าเริ่มต้นพออายุหนุ่มๆยังไม่เป็นไรแต่พออายุมากขึ้นสังเกตดูไหมจะมีปัญหาเรื่องผิวหนังเห็นไหมมันซึมไงมันซึมพอภูมิคุ้มกันภายในคุณบกพร่องปุ๊บเนี่ยอายุมากขึ้นไงภูมิคุ้มกันจะบกพร่องพอบกพร่องขึ้นสิ่งที่ตามมาคืออะไรมีปัญหามือหงิกมืองอผิวหนัง มีปัญหาทางผิวหนังทีเห็นไหมนั่นน่ะเกิดจากการใช้พวกน้ำยาเคมีพวกนี้นึกออกไหมฮะเนี่ยเห็นไหมแล้วสนิมเขียวสนิมแดงไม่มีเห็นไหมคราบไขไม่มีเห็นไหมเนี่ยพอน้ำยากดไปไหนไหมเนี่ยใช้กรดเกลือลงไปไหนไหมไม่มีเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ทองแดงก็ไม่โผล่มาเห็นไหมเนี่ยนี่คือพระทำผิวเนี่ยเนี่ยคุณดูดีๆนะอย่างที่ผมอ่านไม่รู้ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเห็นผมอ่าไลฟ์ ตรงที่หนักทองไปหรือเปล่าเนี่ยฟูอย่างเงี้ยไอ้ผมถามน้องแล้วเฮ้ยแล้วมีทองแดงขึ้นมาไหมมันก็บอกมีครับมีครับแสดงว่ามันยังแยกไม่ออกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมไม่มีเลยโครงสร้างของหล่อโบราณไม่มีเห็นไหมผิวไฟไม่มีเห็นไหมผิวไฟไม่มีอันนี้มีเหมือนทำเหมือนคล้ายๆเกล็ดกระดี่แต่มันก็ไม่ใช่ไงมันฟูเลยมันฟูโดนกัดมาเนี่ยเห็นไหม เหมือนรอยตามุ้งก็ไม่ใช่มันจะแตกต่างกันเห็นไหมเนี่ยเหมือนปลาทอดอ่ะนึกออกไหมเหมือนปลาทอดซะมากกว่านึกออกไหมปลาใส่ผงฟูทอดซะมากกว่าเห็นไหมมันไม่ไม่เป็นธรรมชาติเห็นไหมเนี่ยแล้วเนี่ยเห็นไหม อมเหลืองหมดเลยคราบคาร์บงคาร์บอนเห็นไหมคราบไขก็ไม่มีเห็นไหม สนิมความเป็นสนิมก็ไม่มีเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมสนิมที่เป็นธรรมชาติเห็นไหมเพราะมันน้ำยามันกัดหมดไงกดน้ำยากดกัดหมดเห็นไหมแต่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้สำคัญเห็นไหมเนี่ยความสดของโลหะยังมีอยู่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ผมมาดูโอ้ตายหาแล้วตรงนี้โลหะยังมีพิรุธอยู่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาส่งรูปมาอย่างเดียวเนี่ยยิ่งถ่ายในมือถือนะไม่ชัดหรอกเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันชัดเลยเนี่ยโลหะมันจะทำไม่ได้ สิ่งที่เขาทำไม่ได้ผมบอกไงปลอมกาลเวลาไม่ได้เข้าใจไหมเขายังปลอมกาลเวลาไม่ได้เข้าใจไหมฮะเขาเอาความ อายุร้อยกว่าปีมาใส่ตรงนี้ไม่ได้อายุร้อยกว่าปีมันจะมีอะไรเกิดอะไรก็คือเกิดความแห้งหดความด้านของโลหะความแห้งหดรัดตัว ครับสวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งนะครับกับการศึกษาเรียนรู้พิมพ์ตำหนิเนื้อพระตามตำรานะครับวันนี้ยังพูดถึงเรื่องพระหล่อโบราณเหมือนเดิมนะครับแต่อย่างที่บอกนะฮะ ตอนนี้พระพยายามพยายามจะให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูพระนอกตำรานะฮะพระอย่างที่บอกพระหลวงพ่อเงินเนี่ยสร้างมาร้อยกว่าปีแล้วแต่ตำราเพิ่งมีแค่สี่สิบปีเพราะฉะนั้นจะมีพระนอกตำราหลากหลายเนื้ออีกเยอะนะฮะหลวงพ่อเงินเนี่ยเยอะมากพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ครับ เดี๋ยววันนี้จะพูดถึงเรื่องของเอ่อการปลอมผิวพระแล้วก็การปลอมโครงสร้างของพระนะครับคือตอนนี้พระที่ปลอมๆอยู่ปัจจุบันนี้ส่วนมากก็คือจะเรื่องของการปลอมผิวปลอมผิวผิวพระกับ ปลอม โครงสร้างของพระก็คือให้ให้แบบ ให้มันดูเก่าอ่ะโดยแบบ แบบทำผิวอ่ะกัดจนฟูเลยโครงสร้างใช้น้ำยา กรดเกลือกัด นึกออกไหมใช้น้ำยากรดเกลือกัดหรือกัดซะจนแบบฟูเละไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเขามีน้ำยาหนึ่งตัวที่ที่สำหรับกัดตรงนี้โดยตรงหรือชื่อน้ำยาใช้ศัพท์ทางทางวิทยาศาสตร์ก็คือพวก กรดไฮโดรไฮโดรคลอริกกรดไฮโดรคลอริกหรือว่า เอช ซี ไอ นะฮะกรดเกลือตัวนี้นะฮะใช้สำหรับกัดให้ฟูอย่างเงี้ยอย่างองค์เนี้ยเนี่ยกัดให้ฟูเลยนะฮะเนี่ยจะกัดฟูเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นอย่างเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาเล่า detail กันเป็นยังไงบ้างลักษณะการพิจารณาอย่างไรบ้างนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอันเนี้ย น้องๆที่เขาดูคลิปผมแล้วเขางงไง งง อ่าตอนแรกก็เข้าใจฮะแต่พอไปเจอของปลอมจริงงงนะงง นะฮะเลยต้องมาขยายเพิ่มเติมนะน่าออกไหมฮะต้องมาขยายเพิ่มเติมโอเคนะอ่ะเดี๋ยวแล้วก็หลวงพ่อพรหม วัดช่องแคเดี๋ยวมีจังหวะผมจะอธิบายให้นะฮะติดไว้แล้วก็พระปลอมผิวนะครับอ่ายังไงบ้างทีนี้เอ่อเพื่อนๆคงเข้าใจนะที่ผมบอกนะฮะว่าที่ผ่านมาเป็นไงบ้างผมบอกผมพูดไปเสมอเลยว่า <coughs> มีของดีให้เก็บไว้ คุณมีพระดีเนี่ยให้เก็บไว้เชื่อผมเถอะแล้วก็ทำงานไปคุณอย่าไปคิดว่าเฮ้ยมีพระหนึ่งองค์แล้วให้ผมดูแล้วเพื่อเป็นพระแท้แล้วคุณจะไปปล่อยเชื่อผมถ้าของดีคุณเก็บไว้เถอะครับถ้าคนจะรวยเนี่ยยังไงก็รวยถ้าคุณสร้างเหตุปัจจัยแล้วนะฮะทำงานไปแล้วคุณก็เก็บหลวงพ่อไว้บูชาไว้มันก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวเองนึกออกไหมเออแล้วความเจริญความสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเองนึกออกไหมครับ หรือถ้าคุณคิดว่าเออจะแบ่งปันอย่างเงี้ยคุณก็ไปหาช่องทางเอานึกออกไหมแต่ว่าไปอ่าไปไปเขาเรียกอะไรไปให้ตีราคาเสร็จปุ๊บคุณจะไปให้บรรดาคนที่กลุ่มขายพระที่หลายๆที่นะที่ดังๆอยู่เนี่ยเป็นตัวเป้งๆอยู่เนี่ยที่คุณเห็นเห็นอยู่นะผมพูดตรงเขาไม่ซื้อพระคุณหรอกครับเพราะว่า เขามีพระสั่งทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่ซื้อพระคุณแล้วคุณสังเกตดูได้พระองค์ที่ผมมาโชว์ให้คุณเนี่ยนี่เป็นพระทางบ้านทั้งหมดทำไมผมมาเอามาเอามาทำเป็น เอ็ม วี ให้คุณดูเนี่ยผมต้องการให้คุณจำเนื้อได้นึกออกไหม ถ้าคุณจำเนื้อพระแท้จริงๆได้เนี่ยมันมันจะเห็นแล้วลักษณะความ ลักษณะความเก่าที่ผมสอนคุณไปลักษณะที่คุณเคยบอกไปว่าโครงสร้างของโลกโบราณมีอะไรบ้างหนึ่ง ความแห้งหดรัดตัวของโลหะความแห้งด้านของโลหะต้องมีนึกออกไหมคราบคาร์บอน ผิวไฟเห็นไหมส่วนส่วนมากจะมีนึกออกไหมฮะ เม็ดกรวดเม็ดทรายบางครั้งไม่มีไม่เป็นไรนึกออกไหมแต่สิ่งพวกนี้คุณต้องจำเป็นพื้นฐานก่อนไม่ว่าจะเป็น ความแห้งหดรัดตัวความซับซ้อนถ้าเชิงถ้าเชิงโลหะวิทยาคือความซับซ้อนของโลหะต้องมียิ่งพระเก่ามากเท่าไหร่ยิ่งมีมากเท่านั้นแล้วก็สนิมต่างๆต้องมีนึกออกไหมแต่พระปัจจุบันก็มีเหมือนกันแต่เป็นพระปลอมนึกออกไหมแล้วสิ่งที่ พระปลอมมันทำไม่ได้คืออะไรรู้ไหมฮะไม่ว่าจะเป็น เขาปลอมได้ปัจจุบันคือฟังดีๆนะฮะตรงนี้ที่เขาปลอมได้จริงคือปลอมผิวกับปลอมโครงสร้างนะฮะ แต่เราแยกแยะได้ได้ออกได้หมดเลยนึกออกไหมแต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้คือปลอมคือปลอมกาลเวลาจำไว้นะเขาเอาเอาหลวงพ่อเงินอายุร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยมาทำให้เหลือแค่วันเดียวเนี่ยมันเป็นไม่ได้นึกออกไหมเพราะร้อยกว่าปีเนี่ยมันผ่านอะไรมาสารพัดมันครึ่งพูดง่ายมันมันหนึ่งชีหนึ่งชีวิตของอีกหนึ่งคนเลยไปเลยนึกออกไหมฮะซึ่งมันปลอมไม่ได้นึกออกไหมตรงเนี้ยมันปลอมไม่ได้เข้าใจไหมฮะถ้าเขาปลอมตรงนี้ได้มันจบแล้วถ้าเอากาลเวลาร้อยกว่าปีมาใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะหมดเลยความแห้งหดรัดตัวความแห้งด้าน ความแห้งด้านของโลหะความผุกร่อนของโลหะอย่างเงี้ย เนี่ยคือสิ่งที่เขายังทำไม่ได้เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาพยายามจะปลอมทั้งผิวแล้วก็ปลอมทั้ง ปลอมทั้งโครงสร้างนะฮะโอเคแล้วเรามาดูกันวันนี้เพื่อนๆจะได้เห็นว่าที่เพื่อนๆเจอทุกวันนี้คือเป็นลักษณะการปลอมผิวกับปลอมโครงสร้างเต็มๆเลยแล้วถ้ามีเวลาผมจะต่อหลวงพ่อพรหมมาช่องเคให้นะฮะนะฮะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยคนที่มาขอเช่าพระผมที่ผมให้ไปไม่ได้เพราะว่าผมต้องการเอาไปวิทยาเอามาเป็นเอามาไว้เก็บพระไว้เป็นวิทยาทานนะประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองผมอนาคตผมเนี่ยผมอาจจะเฮ้ยเอาไปทำบุญเขาเรียกว่าเวลาคนจะสร้างโรงพยาบาลผมเห็นรุ่นพี่เขาทำอย่างนั้นไงก็เอาพระไปเอาไปประมูลกันได้เท่าไหร่ให้ไปหมดเลยให้โรงพยาบาลหมดเราไม่ต้องเอามานึกออกไหมเป็นบุญเป็นกุศลอย่างนั้นด้วยนึกออกไหมประเด็นที่สองผมผมอยากทำอย่างนั้นนึกออกไหมฮะนะฮะผมอยากทำอย่างนั้นแล้วเชื่อผมเถอะถ้าเหตุปัจจัยมันจะได้เองอ่ะเดี๋ยวมีคนมาขอแบ่งเองนั่นอีกเรื่องหนึ่งคุณก็ดูพิจารณาไปคนเราอ่ะคุณพิจารณาดูสิถ้าคุณถึงคราวจะตายพรุ่งนี้คุณจะตายขึ้นมามันถึงคราวตายได้ไงยังไงคุณก็หนีไม่พ้นนึกออกไหมฉันใดฉันนั้นถ้าเหตุปัจจัยเนี่ย คุณคล้องพระอยู่หรือคุณเก็บพระอยู่เนี่ยแล้วเขาสนใจพระคุณจริงอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องที่เขาเรียก demand supply อยู่ที่ความพึงพอใจแล้วคุณจะให้ไม่ให้นั่นอีกเรื่องแล้วนึกออกไหมฮะแต่เบื้องต้นคุณมีของดีคุณเก็บไว้เถอะอย่าไปคิดว่าเฮ้ย ดูพระเป็นหาพระเป็นเพื่อที่จะไปปล่อยอย่างที่บรรดา บรรดาคนขายพระเขาหลอกล่อพวกคุณนะนึกออกไหมโอ้ยปล่อยพระ เช่าพระองค์ละล้านสองล้านแปดล้านสิบล้านอย่างเงี้ยไอ้นั่นนะเขาเป็นการพูดง่ายๆเขาเขาเขาหลอกล่อพวกคุณนึกออกไหมมันเป็นการหน้าม้าซื้อขายกันเสร็จก็วิ่งหาคืนตังกันนึกออกไหม <laughs> ซื้อขายเสร็จก็คืนตังแล้วหาหาทางคืนตังแล้วนึกออกไหมนอกนอกนั้นคุณไปดูไปเพิ่ม demand supply เขาด้วยนึกออกไหมแล้วก็ไปดูแต่ของพูดง่ายคุณไปยิ่งไปดูมากมากเท่าไหร่คุณยิ่งจำติดตามมาก็คือแต่จำแต่พระฉีดมาฉีดปลอมโลหะปลอมๆมาคุณไม่เห็นเลยพระที่เขามาไล่ๆกันนะโลหะแข็งปกเลยนึกออกไหมพระทำทั้งหมดเลยทำผิวทำโครงสร้าง ทำพยายามจะทำเขาเรียก คาบขี้บงขี้เบ้าทำหมดฮะพระทำหมดเหมือนที่ผมเอามาทำให้ดูเนี่ยนึกออกไหมฮะเหมือนที่ผมทำให้ให้คุณดูเนี่ยนึกออกไหมฮะคือพระพระทั้งหมดคือเป็นพระที่ เขาพยายามจำจำกัดเล่นกันหมดที่ผมบอกไงไม่ว่าจะเป็นพวกเหลืองอมเขียวเท่านั้นเพราะอะไรเพราะคุณไม่เอาทองคำมาปลอมล่ะนึกออกไหมตอนแรกบอกทองคำเป็นเนื้อปลอมมีทองคำผสมปลอมหมดทุกวันนี้ก็เริ่มแล้วบอกรักปลอมเหมือนกันสุดท้ายก็เริ่มเอารักมาไล่กันบ้างแล้วเห็นไหมฮะทองคำทำไมทำไมบอกของปลอมเพื่ออะไรเพื่อจะทิ้งเลยเพราะอะไรคุณปลอมไม่ได้อยู่แล้วนึกออกไหมทองเหลืองนี่ปลอมง่ายสุดนึกออกไหมผิวผิวอมเหลืองอมเขียวเนี่ยผมก็ทำให้ดูไปแล้วนึกออกไหมว่าเป็นการปลอมง่ายที่สุดไม่ต้องลงทุนแล้วทุกวันนี้ทองคำราคา เกือบ สามหมื่น แล้วใครจะบ้าเอามาปลอมถูกไหมฮะถูกไหมปลอมก็เข้าเนื้อตัวเองเดี๋ยวตายอย่างเดียวนึกออกไหมฮะไม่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 มีทางฮะไม่กล้ามาปลอมแน่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเล่นเหลืองอมเขียวอย่างเดียวนึกออกไหมแล้วเหลืองอมเขียวก็ปลอมง่ายมากถูกไหมฮะนะนะประเด็นที่หนึ่งที่สองคุณก็เก็บข้อมูลไปแล้วกันให้รู้ไว้ว่ามันเป็นไม่ได้คือฟังอะไรเขาพูดอะไรเนี่ยคุณหัดใช้ปัญญาคิดตามนะครับคิดตามเนาะค่อยเข้าใจไหมฮะ มันยุค ห้าจี แล้วใครจะหอบเงินไปไปเช่าตามทางระหว่างทางแล้วฮะนึกออกไหมหรือไปเช่ากันสิบล้านบุกลัง เซียนลังอะไรที่เขาพูดพูดกันอ่ะมันมันผมมองสำหรับผมไม่ใช่เซียนหรอกเป็นพวกนักต้มตุ๋นขั้นขั้นเซียนในอีกเรื่องหนึ่งอย่างนั้นอย่างนั้นซะมากกว่านึกออกไหมนะฮะแล้วแล้วการสอนให้ดูพระก็เอาพระปลอมมาสอนมันมันผิดหลักหมดนะฮะแล้วสอนก็สอนผิดทางอีกพระหล่อขึ้นรูป จากน้ำน้ำขึ้นรูปแต่ต้องคมคม สอนก็สอนผิดทางนึกออกไหม มันจะ <laughs> มันจะสรรหายังไงเออมันจะพูดยังไงอ่ะโอเคมาดูพระผิวไฟกันอ่าปลอมปลอมลักษณะปลอมผิวโทษทีไม่ใช่ผิวไฟลักษณะปลอมผิวก่อนเบื้องต้นผมบอกไปแล้วนะโครงสร้างของหล่อโบราณมีอะไรบ้างนะฮะอ่ามาดูเนี่ยที่พยายามทำเลียนแบบให้เหมือนลักษณะผิวไฟเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพยายามทำแบบเลียนแบบว่าพระหล่อโบราณต้องมีผิวไฟเห็นไหมเนี่ยนี่ของปลอมนะดูบอกไว้เลยถ้าคุณดูพิมพ์แล้วตำหนิเป็นไหมคุณตายก่อนแล้วเห็นไหมพิมพ์ตำหนิสวยมากเห็นไหมครับพิมพ์ตำหนิสวยมากเห็นไหมแต่สิ่งที่ไม่ได้ตอนแรกคือความแห้งหดลดความแห้งหดรัดตัวของอ่าของของเนื้อไม่ได้เห็นไหมแล้วก็ความซับซ้อนของโลหะไม่มีเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยคือพระฉีดนะดูไว้นะพระฉีดเขาพยายามปลอมอะไรแล้วผิวเห็นไหมสดมากเห็นไหมฮะองค์นี้มาให้ดูบ่อยเพราะองค์นี้สวยกิ๊บเป็นพระที่ผมชอบมากเนื้อไหมแต่เป็นพระฉีดไงไม่ได้เห็นไหมโลหะมากเลยคมเห็นไหมฮะคมจีวรคมสวยกิ๊บ นี่พระปลอมนะฮะเห็นไหมฮะแล้วคราบไขมีครบคราบคาร์บอนมีครบเห็นไหมครับเห็นไหมไขปลอมนะฮะไขปลอมนะฮะคาร์บอนปลอมนะฮะ เห็นไหมฮะผิวไฟมีครบเห็นไหม อันนี้พยายามจะทำคราบไขเห็นไหมครับ เอาผงก้านธูปมาดีๆใส่นะเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยที่ก้นจบเลยไหมเห็นไหมแล้วโลหะมันตึงเห็นไหมฮะนี่คือปลอมผิวลักษณะปลอมผิวอ่าแล้วอย่างนี้อีก นี่นี่เอานะฮะเห็นไหมฮะหลุมอากาศพยายามปลอมหลุมอากาศเห็นไหมฮะเม็ดกรวดเม็ดทรายกับหลุมอากาศเห็นไหม ปลอมคาร์บงคาร์บอนเร่งไฟอ่อนแก่ไหมที่ผมบอกไงสิ่งที่ พระเซียนโทษทีสิ่งที่นักปลอมพระปลอมไม่ได้คืออะไรรู้ไหมฮะ กาลเวลาครับเอาเอากาลเวลาร้อยกว่าปีมาใส่ในองค์พระเนี่ยเขาทำไม่ได้เพราะว่าร้อยกว่าปีเนี่ยเขาจะมีความแห้งหดรัดตัวความแห้ง ความบอบช้ำของโลหะนึกออกไหมความ ความ ซับซ้อนของโลหะแล้วก็ความเก่าผุความผุก่อนเป็นสนิมของโลหะเนี่ยร้อยกว่าปีสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดเนี่ยเขาเอามาใส่เนี่ยใส่ในพระไม่ได้นึกออกไหมมันก็เลยเกิดยังไงไหมเนี่ยในความสดเห็นไหม เห็นไหมยังมีความสดอยู่เห็นไหมเนี่ยเอามาเอาที่บอกอายุร้อยกว่าปีใส่ไม่ได้คือปลอมกาลเวลาไม่ได้เอาง่ายๆปลอมกาลเวลาไม่ได้นะฮะกาลเวลาคือความแห้งหดรัดตัวความด้านของโลหะนะฮะความเหี่ยวย่นของโลหะความบอบช้ำของโลหะเห็นไหม ความผุกร่อนของโลหะอย่างเงี้ยไม่ได้นึกออกไหมเหมือนคนแก่ผมอธิบายเสมอเลยคนแก่พออายุมากขึ้นหรือเนี่ยภูมิคุ้มกันจะไม่ดีนึกออกไหมเพราะฉะนั้นก็จะป่วยเป็นนู่นเป็นนี่กระดูกก็ผุเห็นไหมเหมือนกันฉันใดฉันนั้นดูพระก็ดูธรรมะดูธรรมตัวเองนี่แหละธรรมชาตินะฮะนะเนี่ยเพจเราอีกนิดนึงเพจเราโชคดีที่บอกกันมีเทิดศักดิ์บุญหนุนถือว่าเป็นอ่าอีกอีกท่านหนึ่งที่เก่งเก่งมากนะฮะในในในการดูพระหล่อโบราณหรือว่าพระกุอะไรอย่างเงี้ยหรือพระเนื้อชินดูแล้วผมผมดูแล้วท่านเป็นคนมีความรู้แล้วก็เป็นคนที่ที่บอกไม่หิวแสงเป็นคนที่มีธรรมะคนหนึ่งนะฮะคุณสามารถไปอ่านคอมเมนต์ต่อได้เลยเวลาผมลงลงคลิปเสร็จแล้วเนี่ยพี่เขาจะเหมือนกับมาช่วยผมอะอธิบายให้รัดกุมเพิ่มไปอีกนึกออกไหมมาเสริมอะเขาเรียกมาเสริมให้มามาเสริมให้อธิบายเพิ่มให้นึกออกไหมคุณก็ได้ข้อมูลเต็มๆนะฮะนึกออกไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ยทำผิวผิวไฟผิวไฟปลอมเห็นไหมสนิมปลอมเนี่ยอย่างเงี้ย คือทุกวันเนี้ย ที่ผมต้องพยายามทำ เอ็ม วี ให้คุณเห็นบ่อยๆเห็นหน้าพระแท้บ่อยๆยุคต้นยุคกลางยุคปลายบ่อยๆเพื่อให้คุณจดจำนึกออกไหมแล้วที่บอกนะที่บางคนเขาบอกว่าหลวงพ่อเงินหาได้ยากมีแค่ห้าร้อยองค์เนี่ยแล้วก็เหลืองอมเขียวเท่านั้นนะผมเลยทำให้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 เห็นเลยว่าหลวงพ่อเงินมีหลากหลายเข้าใจไหมมีหลากหลายแล้วมีหลากหลายเนื้อนึกออกไหมมีหลากหลายพิมพ์นึกออกไหมไม่ใช่พิมพ์แค่ อ๋อแค่พิมพ์แค่องค์เดียวหรือว่าตั้งหุ่นเทียนแค่อ่าองค์เดียวปั้นหุ่นเทียนแค่องค์เดียวแล้วก็ไปออกแบบทำพิมพ์ต่างๆเนี่ยนึกออกไหมผมต้องการให้รู้ว่าจริงๆแล้วมีหลากหลายนึกออกไหมแล้ว signature ของช่างก็บ่งบอกอยู่แล้วนึกออกไหมว่าจริงๆแล้วหลวงพ่อเงินมีหลากหลายนึกออกไหมแล้วเวลาคนพูดที่คนขายพระบอกหลวงพ่อเงินมีแค่ไม่กี่พิมพ์นึกออกไหมหรือว่าบางครั้งก็บอกมีแค่พิมพ์เดียวด้วยซ้ำแต่ผลสุดท้ายเวลามาขายพระเนี่ยผมก็ไม่เห็นมันเหมือนในพิมพ์เลย นึกออกไหมก็เยอะแยะไปหมดเอามาขายกันนะนึกออกไหมฮะเยอะแยะไปหมดก็พูดง่ายๆคือพูดไปพูดมาก็ หาความเชื่ออะไรไม่ได้เลยนึกออกไหมครับเนี่ยคุณก็ดูไปเนี่ยผิวไฟปลอมสนิมปลอมเนี่ยไหมความแห้งหดรัดตัวไม่มีนี่เจอกระดาษทรายเบอร์ศูนย์มาอีกขัดเห็นไหมเนี่ยกระดาษทรายขัดมาอีกเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยชัดเจน เห็นไหมเนี่ย โทษนะครับมือสั่นเห็นไหมเนี่ยขัดมาอีกกระดาษทรายขัดอีกเห็นไหมเนี่ยใหม่นี่คือปลอมผิวนะฮะนะสิบเอ็ดนาทีแล้วโอเคนะ ปลอมผิว อ่าตอนนี้อ่ามาดู อันนี้ใช้เขาใช้กรดเกลือเนี่ยอันนี้อีกอันนี้อันนี้คือปลอมโครงสร้างเลยเข้าไปในเนื้อเลยเห็นไหมเนี่ยนี่คือปลอมโครงสร้างเห็นไหม ถ้าองค์ที่ผมให้ดูเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมองค์นั้นอาจจะเป็นจะมีอ่าที่บอกว่าหนักไปทางแก่ทองเขาจะดันถ้าโลหะเก่าจริงๆเขาจะดันเขาจะไม่มีความเนี่ยอันดับแรกเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวนะให้ดูเนื้ออันนี้ต้องดูชัดๆเลยขยี้เลยฮะนี่น้องๆเอามาส่งให้ผมเพื่อต้องการวันเกิดให้ผมเซอร์ไพรส์ผมเจอเจอเซอร์ไพรส์หนักเลยว่าพอเจอปุ๊บเห็นองค์พระแล้วเซอร์ไพรส์หนักเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม โครงสร้างที่ผมบอกไงหล่อโบราณต้องมีอะไรบ้างเห็นไหม ความสึกกร่อน ยังไม่มีเห็นไหมนี่ดูเหมือนจะธรรมชาตินะแต่จริงๆเขาทะพระทำผิวฮะใช้กรดเกลือหรือกฎหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ กฎวิทยาศาสตร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะกฎวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ใช้กรดเกลือภาษาภาษาไทยง่ายๆแต่ถ้าเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์นะฮะเขาชื่อใช้ใช้ชื่อคำว่ากรด เขาใช้กรดเอ่อกรดไฮโดรคลอริกกรดไฮโดรคลอริกนะฮะหรือว่า เอช ซี ไอ นะไอตัวเนี้ยเป็นตัวกัดกัดกร่อนคล้ายๆน้ำอ่าคล้ายๆ คล้ายๆกรดอ่ะนึกออกไหมคล้ายๆคล้ายๆเขาเรียกอะไรน้ำกรดอ่ะอ่าน้ำกรดนะกัดแล้วจะฟูเห็นไหมแต่มันไม่ธรรมชาติเห็นไหมเนี่ยมันจะฟูทั้งองค์เลยไหมมันจะต่างกับ ต่างกับอะไรต่างกับที่ผมให้ดูอันนั้นน่ะเห็นไหมเขาจะดันลักษณะคือความซับซ้อนของโลหะที่ผมบอกไง เอ่อลักษณะของการหลอมละลายไม่เท่ากันที่ผมจำได้ที่ผมอธิบายโครงสร้างฮะ ทองแดงทองเหลืองเงินตะกั่วทองคำ เขาจะไม่เท่ากัน การหลอมละลายไม่เท่ากันใช้ไฟอุณหภูมิที่ไม่เท่ากันแล้วเวลาเย็นตัวก็ไม่เท่ากันอีกนึกออกไหมทองคำเนี่ย เป็นแร่ เป็นแร่เบาเพราะฉะนั้นละลายตัวช้าด้วยเพราะว่าการละลายตัวเย็นตัวช้าเพราะว่าเพราะว่ากว่าจะหลอมละลายเขาใช้ไฟสูงไงนึกออกไหมที่ผมอธิบายไปนะตอนนี้พอละลายเสร็จเย็นตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวอื่นมันใช้ไฟ อุณหภูมิไฟที่ไม่แรงมากจุดหลอมละลายเพราะก็เซตตัวได้เร็วกว่าแต่ทองคำเซตตัวหลังสุดนึกออกไหมเพราะฉะนั้นพอเซตตัวหลังสุดแล้วทีนี้พอเย็นตัวปุ๊บเนี่ยแล้วตัวเองเป็นธาตุเบาเป็นโลหะโทษทีโลเป็นแร่โลหะที่เบาเพราะฉะนั้นก็พยายามขึ้นสู่ผิวหนังไอ้โทษทีขึ้นสู่ข้างบนเป็นโลหะเบาก็พยายามดันตัวเองแทรกตัวเองขึ้นมาให้อยู่ข้างบนนึกออกไหมแต่องค์เนี้ยสังเกตดูไหมเขาถึงดันตัวโทษทีถ้าเป็นองค์ที่เป็น หนักทองคำเขาพึงพยายามดันแร่โลหะชนิดอื่นดันขึ้นมาไงเพราะฉะนั้นก็จะดันบางส่วนที่ขึ้นมาด้วยนึกออกไหมบางครั้งจะมีดันทองแดงขึ้นมาขึ้นมาด้วยก่อนที่จะมีทองคำโผล่ขึ้นมาปะปลายนึกออกไหมแต่องค์นี้ดูดีๆนะฮะเห็นไหมองค์นี้ทองเหลืองทั้งหมดเลยไหมทั้งองค์เลยไหมเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ทำไหมสนิมเขียวไม่มีความเก่าเห็นไหมสนิมเขียวคราบคาร์บอนไม่มีเพราะอะไรเพราะน้ำยาใช้นี่น้ำยาไงกรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริกไงเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมใช้กรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริกอันนี้อันตรายนะฮะ กรดเนี้ยอันตรายสำหรับคนทำนะคนทำก็อันตรายผมถามน้องนะน้องที่ผมบอกว่าสามารถปลอมแปลงพระได้เลยฮะน้องบอกอันตรายพี่ทำอย่างเงี้ยมันเป็นเคมีไงนึกออกไหม เคมีเหมือนคุณฉีดยาฆ่าหญ้าสมัยก่อนนะนึกออกไหมพออายุมากอ่าเริ่มต้นพออายุหนุ่มๆยังไม่เป็นไรแต่พออายุมากขึ้นสังเกตดูไหมจะมีปัญหาเรื่องผิวหนังเห็นไหมมันซึมไงมันซึมพอภูมิคุ้มกันภายในคุณบกพร่องปุ๊บเนี่ยอายุมากขึ้นไงภูมิคุ้มกันจะบกพร่องพอบกพร่องขึ้นสิ่งที่ตามมาคืออะไรมีปัญหามือหงิกมืองอผิวหนัง มีปัญหาทางผิวหนังทีเห็นไหมนั่นน่ะเกิดจากการใช้พวกน้ำยาเคมีพวกนี้นึกออกไหมฮะเนี่ยเห็นไหมแล้วสนิมเขียวสนิมแดงไม่มีเห็นไหมคราบไขไม่มีเห็นไหมเนี่ยพอน้ำยากดไปไหนไหมเนี่ยใช้กรดเกลือลงไปไหนไหมไม่มีเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ทองแดงก็ไม่โผล่มาเห็นไหมเนี่ยนี่คือพระทำผิวเนี่ยเนี่ยคุณดูดีๆนะอย่างที่ผมอ่านไม่รู้ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเห็นผมอ่าไลฟ์ องค์ที่หนักทองไปหรือเปล่าเนี่ยฟูอย่างเงี้ยไอ้ผมถามน้องแล้วเฮ้ยแล้วมีทองแดงขึ้นมาไหมมันก็บอกมีครับมีครับแสดงว่ามันยังแยกไม่ออกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมไม่มีเลยโครงสร้างของหล่อโบราณไม่มีเห็นไหมผิวไฟไม่มีเห็นไหมผิวไฟไม่มีอันนี้มีเหมือนทำเหมือนคล้ายๆเกล็ดกระดี่แต่มันก็ไม่ใช่ไงมันฟูเลยมันฟูโดนกัดมาเห็นไหม เหมือนรอยตามุ้งก็ไม่ใช่มันจะแตกต่างกันเห็นไหมเนี่ยเหมือนปลาทอดอ่ะนึกออกไหมเหมือนปลาทอดซะมากกว่านึกออกไหมปลาใส่ผงฟูทอดซะมากกว่าเห็นไหมมันไม่ไม่เป็นธรรมชาติเห็นไหมเนี่ยแล้วเนี่ยเห็นไหม อมเหลืองหมดเลยคราบคาร์บงคาร์บอนเห็นไหมคราบไขก็ไม่มีเห็นไหม สนิมความเป็นสนิมก็ไม่มีเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมสนิมที่เป็นธรรมชาติเห็นไหมเพราะมันน้ำน้ำยามันกัดหมดไงกดน้ำยากดกัดหมดเห็นไหมแต่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้สำคัญเห็นไหมเนี่ยความสดของโลหะยังมีอยู่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ผมมาดูโอ้ตายหาแล้วตรงนี้โลหะยังมีพิรุธอยู่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาส่งรูปมาอย่างเดียวเนี่ยยิ่งถ่ายในมือถือนะไม่ชัดหรอกเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันชัดเลยเนี่ยโลหะมันจะทำไม่ได้ สิ่งนี้ก็ทำไม่ได้ผมบอกไงปลอมกาลเวลาไม่ได้เข้าใจไหมฮะเขายังปลอมกาลเวลาไม่ได้เข้าใจไหมฮะเขาเอาความ อายุร้อยกว่าปีมาใส่ตรงนี้ไม่ได้อายุร้อยกว่าปีมันจะมีอะไรเกิดอะไรก็คือเกิดความแห้งหดความด้านของโลหะความแห้งหดรัดตัวของโลหะนึกออกไหมความด้านของโลหะความสึกกร่อนของโลหะนึกออกไหมตรงเนี้ยเขาปลอมไม่ได้นะอธิบายเข้าใจตรงนี้เขาปลอมไม่ได้เห็นไหมเนี่ยปลอมไม่ได้อันนี้ดูองค์จริงเอามาเทียบให้องค์จริงให้เห็นนึกออกไหมเอาองค์จริงให้เห็นเนี่ยองค์จริงเป็นยังไงเห็นไหมเนี่ย หนักแก่ทองเหมือนกันแต่เห็นไหมความบอบช้ำคราบคาร์บอนคาร์บอนมีครบเห็นไหมเนี่ยองค์จริงเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมคราบไขก็มีเห็นไหมฮะเนี่ยผิวไฟต่างๆมีครบหมดเห็นไหม เนี่ย เนี่ยขึ้นธรรมชาติเห็นไหมฮะตามงตามุ้งก็จะขึ้นธรรมชาติของเขาเห็นไหมฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นความบอบช้ำโลหะมีเห็นไหมครับอย่างนี้คราบไขมีเห็นไหม เห็นไหมโครงสร้างต้องอยู่พวกคราบไขต่างๆพวกคาร์บอนคาร์บอนอย่างเงี้ยผิวไฟอย่างเงี้ยต้องต้องอยู่นึกออกไหมนี่โลหะเห็นเห็นไหมอันนี้สดอย่างเดียวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมสีสดอย่างเดียวแล้วสีเดียวเห็นไหมผมบอกพระปลอมจะมีวันณะเดียวเห็นไหมเนี่ยมีวันณะเดียวเห็นไหมเห็นไหมมีวันณะเดียวเหลืองอย่างเดียวเลยฮะ เป็นขุยเหมือนกันเห็นไหมเป็นขุยเหมือนกันแต่อันนี้หลากหลายไหมเนี่ย เห็นไหมคราบคาร์บอนคาร์บอนภาพคราบผิวไฟคราบไขยังมีครบอยู่เห็นไหมอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ย ติดมาเห็นไหมที่ก้นจบเลยเห็นไหม เห็นไหมครับที่ก้นจบเลยเนี่ยสนิมสนิมขุมเป็นสนิมขุมลึกเลยเห็นไหมเนี่ยเขาต้องมีความสึกกร่อนอย่างนี้เห็นไหมครับ รอยตะไบไม่มีแล้วเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเขาต้องมีอย่างนี้จำไว้ดีๆนะเพื่อนๆจำไว้ดีนะพวกผิวไฟยังไงก็ต้องมีผิวไฟถ้าเป็นพระโลหะอย่างนี้นะถ้าออกมาขนาดนี้นะไม่ใช่หนักทองคำนะนี่ทองเหลืองนะฮะทองเหลืองล้วนถ้าเป็นทองคำเนี่ยอย่างน้อยต้องมีทองแดงโผล่มาเขาจะดันทองแดงโผล่ขึ้นมาดูดีๆนะฮะทองแดงจะเป็นขุยๆนี่หรอไหมถ้าพระได้อายุอันนี้ไม่ใช่นะนี่ไหมเนื้อเดียวเลยนี่หรอไหม เห็นไหมเนื้อเดียวเลยเห็นไหมเนี่ย ทองเหลืองอย่างเดียวนี่หรอไหม นะฮะเดี๋ยวจะเจอที่หนักกว่านี้ผมเชื่อว่าบรรดาเขาจะทำให้หนักกว่านี้อีกนะฮะคนปลอมพระเห็นไหมแต่สนุกนะ จับผิดสนุกดีเนี่ยเห็นไหมสดอยู่เห็นไหมเนี่ยจบเลยฮะเห็นไหม สดอยู่เห็นไหมผมก็ตรงนี้เอ้ยมันสดจังวะเนี่ยสงสัยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเก่าต้องอย่างนี้ยังมีครบอยู่เห็นไหมคราบไขคราบคราบไขผิวฟงผิวไฟต้องลึกอยู่ลึกอยู่สนิมขุมอย่างเงี้ยเห็นไหมยังอยู่ลึกอยู่เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยต้องมีอย่างนี้นะครับของแท้เป็นอย่างนี้โอเคนะได้ความรู้ตรงนี้ไปแล้วนะ อ่าต่อนะครับอย่างที่บอกเกริ่นไว้ว่าผมผมติดเอ่อ เอฟ ซี เรื่องหลวงพ่อพรหมเนี่ยฮะคือต้องบอกนิดนึงปีประมาณปีสองห้าหนึ่งหกหลวงพ่อพรหมเนี่ยคือมีชาวบ้านเขาไปขุดพบพบทองคำเขาเจอเจออ่าทองคำเนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยมีตำราบอกเลยนะเนี่ยฮะชาวบ้านไปขุดพบเนี่ย เนื้อโลโลหะเนี่ยโทษนะครับนี่เลยให้ดูเลยนะเนี่ยเป็นทองคำหนักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไหมเนื้อไหมฮะตามตำราเลยนะฮะเนี่ยชาวบ้านไปขุดพบนึกออกไหมก็เลยมาถวายหลวงพ่อถวายพ่อพรหมพ่อพรหมก็เลยอ่าบอกอย่างนี้แล้วกันเอา ต้องการตอนนั้นอ่ะต้องการจะทำระฆังอยู่แล้วนึกออกไหมจะหลอมระฆังอยู่แล้วก็เลยเอาเอาเอาทองคำเนี่ยมาหลอมกับอ่าหลอมกับระฆังหลอมไปพร้อมกันเลยเนื้อทองคำก็มีอยู่แล้วระฆังเก่าก็มีอยู่แล้วนึกออกไหมก็มาหลอมไปเลยกับทองคำที่มีอยู่ที่ชาวบ้านขุดได้มาเนี่ยมันจะเป็นมันเป็นลักษณะทองคำโบราณทองคำเก่าประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอามาหลอมพูดง่ายมีเนื้อทองทองปนประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ พอหลอมไปปุ๊บเนี่ยโลหะมันไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่แม้ปีสองหก สองห้าหนึ่งหกใช่ไหม มันไม่เข้าที่มันหลอมละลายมันไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ท่านก็เลยอ่ะไม่เป็นไรงั้นก็เก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ไปไว้ที่วัดเอ่อเก็บไว้ตรงที่เอ่อหอโขนหอโขนก็แสดงโขนที่พ่อพ่อชอบชอบชมโขนให้เด็กวัดมาเล่นโขนอยู่เรื่อยนึกออกไหมหลังจากเก็บไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอจะมากรรมจะมามาออกปีสองห้าหนึ่งหกเนี่ยจะมาทำพระพระเครื่องเนี่ย กรรมการก็เลยไปขอหลวงพ่อพรหมเนี่ยหลวงพ่อก็เลยอนุญาตให้ทำก็เลยเอาตรงนั้นมาทำนึกออกไหมฮะเนี่ยเอามาทำก็เลยลักษณะจะได้พระแบบลักษณะอย่างเงี้ยที่มี เอฟ ซี ถามเอ๊ะทำไมเหมือนเหมือน หลวงพ่อเงินเลยเห็นไหมเพราะมันมีทองคำเป็นองค์ประกอบไงฮะนึกออกไหมมันมีทองคำเป็นองค์ประกอบมันก็เลยผิวคล้ายๆจะเหมือนนึกออกไหมผิวก็เลยจะเหมือนเหมือนพระพรหมนึกออกไหมก็เลยจะเหมือนโทษทีผิวผิวก็เลยเหมือนคล้ายๆจะเหมือนหลวงพ่อเงิน องค์นี้เฉพาะรุ่นนี้นะชื่อว่ารุ่นระฆังทองเห็นไหมฮะชื่อรุ่นระฆังทองเห็นไหมเนี่ยเนี่ยฮะเห็นไหมครับเนื้อจะเป็นอย่างนี้จะไม่แวววาวเนี่ยครับเหมือนเหมือนอ่าเหมือนคล้ายๆมีทองคำผสมง่ายๆเป็นเป็นเนื้อที่มีทองคำผสม หลวงพ่อ ด้วยความที่หลอมระฆังไงหลวงพ่อพรหมเลยให้ชื่อว่าระฆังรุ่นระฆังทองเนี่ยหรอไหมเป็นเป็น เป็นเป็นเนื้อโลหะรุ่นระฆังทองเพราะว่ามีทองคำผสมนะฮะแล้วก็หลอมระฆังเนี่ยหรอไหมพอเนื้อไม่ค่อยดีพอปีหนึ่งหกปุ๊บก็เลยมาทำอย่างเงี้ยมาทำพระพิมพ์ชนิดต่างๆเนี่ยหรอไหมเนี่ยพิมพ์ชนิดต่างๆผมมีรุ่นนี้นะแต่ว่ารุ่นนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อเนื้อนี้นะฮะผมมีเนื้อทองเหลืองธรรมดาฮะผมมีเนื้อทองเหลืองธรรมดาที่เคยเพื่อนๆดูนะนึกออกไหมฮะแต่องค์เนี้ยมีหลายพิมพ์เห็นไหมอย่างนี้ก็มีมีทั้งที่มีอ่ามียันแล้วก็ไม่มียันด้วยนึกออกไหมเนี่ยแล้วก็เป็นสมเด็จก็มีนึกออกไหมเป็นเนื้อระฆังทองรุ่นนี้จะดูง่ายนะฮะเป็นทองคำผสม ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมนึกออกไหมฮะเนี่ยเข้าใจเลยเนาะมาเข้าใจโอเคนะครับเข้าใจเลยนะอันนี้เมื่อกี้ให้ดูหนังสือตำราเลยนะอันนี้ดูองค์จริงองค์จริงก็คือองค์นี้นะฮะแต่เป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะเป็นทองเหลืองเห็นไหมฮะเป็นทองเหลืองนะฮะแล้วรุ่นนี้จะมีทั้ง ทองแดงทองเหลืองนะฮะแล้วก็เป็นเนื้อเงินด้วยเนื้อเงินประมาณสักยี่สิบเก้าเหรียญมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะนะฮะแล้วก็จะมีเป็นเนื้อเนื้อเนื้อผงก็มีแต่ผมโชคดีอย่างได้มาน้องให้มาเนี่ยจะมียันด้วยเออเขาเรียกอะไรเป็นตาปั๊มตาปั๊มของวัดด้วยฮะอันนี้ก็อย่างที่บอกพระปั๊มนะฮะโครงสร้างพระปั๊มผมเคยให้ดูเลยนะลักษณะการการดูพระลักษณะพระปั๊มอย่างไรบ้างนึกออกไหมฮะคุณก็ไปดูคลิปที่ผมทำไปให้เอาหนึ่งห้านะฮะลักษณะพิจารณาโครงสร้างของพระปั๊มนะแต่ผมต้องบอกก่อนว่าเหมือนเดิมนะฮะผมพูดเสมอเลยว่าตัวปั๊มเนี่ยมันตัดสินไม่ได้นึกออกไหมเนี่ยคุณดูดิเหล็กสิบสองมิลเนี่ยมาตัดเนี่ยกระแทกกันไปมากระแทกกันไปมานะฮะก่อนที่ อ่าเขาเรียกต้องระดับแรกเนี่ยต้องไปหลอมก่อนหลอมโลหะให้เข้าที่หลอมโลหะก่อนให้เป็นแผ่นก่อนพอเป็นแผ่นได้สักสิบสองมิลเนี่ยพอได้สิบสองมิลเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาถึงจะมามาเขาเรียกมาโกนโกนให้เป็นรูปรูปองค์พระที่จะปั๊มพอโกนเสร็จเรียบร้อยถึงถึงจะมาปั๊มเนื้อไหมขึ้นเพื่อขึ้นรูปถ้าโลหะแข็งๆจะขึ้นจะปั๊มสองครั้งจับน้ำหนักสิบตันนะคุณคิดดูเองแล้วกันฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นมันตรงนี้มันจะเป็นที่มาที่ที่ไปของการดูพระพระปั๊มพระปั๊มด้วยเหรียญปั๊มด้วยนึกออกไหมฮะ พระปั๊มเหรียญปั๊มเนี่ยต้องคมชัดแล้วมีเสี้ยนส่วนมากเนี่ยจะมีเสี้ยนแล้วเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือความเครียดของโลหะปั๊มครั้งแรกไงเห็นไหมจะมีแล้วปั๊มครั้งที่ครั้งแรกคือการขึ้นรูปครั้งที่สองก็คือการปั๊มให้ชัดเข้าใจไหมฮะแต่ก่อนจะให้ชัดเนี่ยเขาต้องไปเผาไฟก่อนนะครั้งแรกเสร็จปุ๊บครั้งที่สองไปล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเสร็จถึงไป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 เผาไฟเผาไฟพอมันเหล็กมันอ่อนตัวปุ๊บมาปั๊มอีกทีเพื่อขึ้นรูปให้ชัดนึกออกไหมฮะเนี่ยลักษณะตำลงตำหนิผมบอกไปแล้วนะอันนี้ดูได้นะฮะดูได้นะฮะแต่โครงสร้างคุณต้องเข้าใจกระบวนการผลิตถึงจะดูขาดนะฮะนึกออกไหมแต่อันตรายนะฮะทุกวันนี้เพราะว่ามีเครื่อง ซี เอ็น ซี แล้วมันแกะได้หมดนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องดูเนื้อด้วยดูเนื้อให้ได้เขาให้เข้าใจเนื้อโลหะนะฮะโอเคนะโอเคคร่าวๆเพราะเพราะยี่สิบสามนาทีแล้วเดี๋ยวจะจบประมาณนี้นะฮะนี่ก็เป็นเนื้อผงนะฮะเนี่ยมีอย่างเงี้ยโชคดีที่บอกมีตาวัดจบเลยนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ